เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 5 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกับข้อ 27 กันเลย ข้อ 27 นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวถึงหน้าที่ของ SER ไม่ถูกต้อง ช้อยหนึ่งบอกว่าที่ Leydig cell นะคะ SER จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมน choice 2ที่เซลล์ตับจะทำหน้าที่กำจัดสารพิษ choice 3ที่เซลล์กล้ามเนื้อจะทำหน้าที่สะสมแคลเซียม choice 4ที่เซลล์ตับอ่อนจะทำหน้าที่สร้างและหลั่งไซโมเจน choice 5ที่ adrenal cortex นะคะก็จะทำหน้าที่สร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมน อ่ะ สำหรับข้อนี้นะคะเขาพูดถึงหน้าที่ของ SER หรือว่า Smooth Endoplasmic Reticulum ใช่ไหมซึ่งมันก็เป็น Endoplasmic Reticulum ชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น พี่เนี่ยจะพาน้องๆไปรู้จักกับ Endoplasmic Reticulum กันก่อนเนอะว่ามันมีกี่ประเภทนะคะ แล้วแต่ละประเภทเนี่ยทำหน้าที่แตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาพิจารณาใน choice เนอะว่า ข้อไหนเนี่ยพูดถึงหน้าที่ของ SER ได้ไม่ถูกต้องนะคะ ไปดูกันเลย Endoplasmic Reticulum นะคะ หรือว่าร่างแห endoplasm เนี่ย จะเป็นออร์แกเนลที่พบได้ในเซลล์ที่เป็น eukaryotic cell ค่ะ โดยมันจะมีอยู่ 2 ชนิด ชนิดแรกนะคะก็คือ Rough Endoplasmic Reticulum หรือว่า RER ค่ะ ส่วนชนิดที่ 2 ก็คือ Smooth Endoplasmic Reticulum หรือว่า SER มาดูกันที่ RER กันก่อน RER เนี่ย อย่างที่บอกไปคือว่ามันเป็น rough ER ใช่ไหมก็คือเป็นER ชนิดขรุขระนะคะ มันขรุขระเพราะว่ามันมีไรโบโซมเกาะอยู่ที่ผิวด้านนอกค่ะ โดยหน้าที่ของ RER นะคะ ก็จะทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนสำหรับส่งออกไปภายนอกเซลล์ค่ะ แล้วก็ มีหน้าที่ในการเติมหมู่น้ำตาลเนี่ยค่ะเติมหมู่น้ำตาลนะคะหรือเรียกว่าไกลโคซิเลชันให้กับโปรตีนที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นค่ะ และด้วยความที่หน้าที่ของ RER เนี่ยมาทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนใช่ไหม เพราะฉะนั้น RER เนี่ยก็จะพบได้ในพวก อวัยวะที่ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนอย่างเช่นพวกน้ำย่อยเอนไซม์อะไรพวกนี้ ตัวอย่างเช่นในตับอ่อนค่ะที่ มีการ สร้างเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยออกมาปริมาณมากเนี่ยก็จะพบ RER ในปริมาณมากนั่นเอง จบ RER ไปแล้วเรามาดู SER หรือว่า Smooth Endoplasmic Reticulum กันบ้าง Smooth Endoplasmic Reticulum เนี่ย มันก็จะตรงกันข้ามกับ RER คือ RER มันเป็น rough เพราะว่ามันมีไรโบโซมเกาะที่ผิวด้านนอกใช่ไหมส่วน SER เนี่ยเป็น smooth ก็หมายความว่ามันก็ไม่มีไรโบโซมเกาะอยู่ที่ผิวด้านนอกนั่นเอง โดยหน้าที่ของมันนะคะจะทำหน้าที่ สังเคราะห์ไขมันค่ะหรือว่าลิพิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะพบมากใน ออร์แกเนล ในอวัยวะที่ทำหน้าที่สังเคราะห์ไขมันอย่างเช่นอวัยวะที่ทำหน้าที่สร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมน นั่นก็คืออัณฑะแล้วก็รังไข่นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีอีกอวัยวะหนึ่งนั่นก็คือต่อมหมวกไตนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้มันยังทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษด้วย ซึ่งอวัยวะที่รับหน้าที่ในการกำจัดสารพิษนะคะนั่นก็คือตับนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถพบ SER จำนวนมากได้ในตับนะคะ นอกจากนี้เนี่ย SER ก็ยังมีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการสะสมและหลั่งแคลเซียมภายในเซลล์กล้ามเนื้อด้วยค่ะ อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นความแตกต่างแล้วก็ ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็หน้าที่ของ RER และ SER นะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องๆก็ได้รู้จักกับ Endoplasmic Reticulum ทั้ง2แบบไปแล้วเนอะเราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันค่ะ โจทย์เขาถามว่าข้อใดกล่าวถึงหน้าที่ SER ไม่ถูกต้องใช่ไหม เรามาดูทีละ choice กันเลย choice แรกนะคะบอกว่าใน Leydig cell เนี่ย SER จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมน Leydig cell นะคะจะเป็น เซลล์ในอัณฑะค่ะ ที่ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนนั่นเอง เพราะฉะนั้น อ่ะเมื่อกี้เนี่ยพี่บอกแล้วว่า SER นะคะมีหน้าที่ในการสังเคราะห์ไขมัน อย่างเช่นพวกสเตียรอยด์ฮอร์โมนหรือว่าฮอร์โมนเพศ ซึ่งก็พบมากในอัณฑะ เพราะฉะนั้นนะคะ choice ข้อ1เนี่ยก็พูดถึงหน้าที่ของ SER ใน Leydig cell ได้ถูกต้องก็คือทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนนั่นเอง เพราะฉะนั้น choice 1ก็ถูกนะคะ ต่อมามาดู choice 2ค่ะ choice 2บอกว่าในเซลล์ตับ ทำหน้าที่กำจัดสารพิษอ่ะก็ถูกต้องเลยเพราะว่าเมื่อกี้นะคะพี่เพิ่งพูดไปเนอะว่า หน้าที่ของ SER เนี่ยก็คือกำจัดสารพิษได้ด้วยโดยอวัยวะที่รับผิดชอบในเรื่องของการกำจัดสารพิษเนี่ยก็คือตับนั่นเองค่ะ choice 3นะคะในเซลล์กล้ามเนื้อ ทำหน้าที่สะสมแคลเซียมอ่ะข้อนี้เนี่ยก็ถูกเพราะว่า SER นะคะมีหน้าที่ในการควบคุมการสะสมและหลั่งแคลเซียมด้วยภายในเซลล์กล้ามเนื้อ มาดูต่อไปกันเลยคือเซลล์ตับอ่อน choice 4บอกว่าในเซลล์ตับอ่อน SER จะทำหน้าที่สร้างและหลั่งไซโมเจนอ่ะ สำหรับ choice 4เนี่ย ก็ยังไม่ใช่หน้าที่ของ SER นะคะเพราะว่าในเซลล์ตับอ่อนเนี่ยมันจะทำหน้าที่พวกสร้างเอนไซม์สร้างน้ำย่อยเยอะใช่ไหมซึ่งมันจะเป็นสารประเภทโปรตีนเพราะฉะนั้นมันก็จะพบ RER ในตับอ่อนเยอะไม่ใช่ SER นะคะ choice 4ก็เลยไม่ถูกต้องเนอะ แต่เดี๋ยวเราดู choice 5กันนิดนึงค่ะ choice 5บอกว่าใน adrenal cortex หรือว่าต่อมหมวกไตชั้นนอกเนี่ย จะพบ SER ทำหน้าที่สร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมน อ่ะ choice 5เนี่ยก็ถูกต้องเลยเพราะว่าหน้าที่ของ SER ก็คือการสังเคราะห์ไขมันใช่ไหมสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยก็เป็น ไขมันชนิดหนึ่งอ่ะซึ่ง อวัยวะที่ทำหน้าที่สังเคราะห์สเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยก็ รวมไปถึงต่อมหมวกไตด้วยนะคะเพราะฉะนั้น choice 5ก็เลยถูกต้อง สรุปแล้วนะคะใน 5 choice เนี่ย choice ที่พูดถึงหน้าที่ของ SER ได้ไม่ถูกต้องเนี่ยก็คือ choice 4นะคะ เพราะว่าในเซลล์ตับอ่อนเนี่ยหน้าที่สร้างและหลั่งไซโมเจนจะต้องเป็นของ RER หรือว่า Rough Endoplasmic Reticulum ไม่ใช่หน้าที่ของ SER นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะ